โทษนะกล้องกูรับไม่ได้ นี่นางนพมาศเก่านะคะ ยืนคู่ใหม่ดาวิกามาแล้ว
เก่า
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้กู
ขอหนึ่งสุภาษิตไทยที่เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
ชิบหายแล้วค่ะ
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
แปลว่าอะไรก่อนละมึง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GoyNattyDream และแขกคนเดิมเพิ่มเติมคือมีหมามาด้วย
มิลลิอะมาครั้งที่แล้วคือกระแสตอบรับดีมาก
โอ้
ใช่
นางก็เลยต้องกลับมาอีกครั้ง
ถูกเป็นตัวแทนของคนที่ฉากกับเราเราพูดแล้วก็แบบมันปาก
เออเออ
แต่วันนี้เราไม่ได้มาปกติ จะเป็นวันที่มาวัดกึ๋นขอให้ดูดรีม
อ่า
วันนี้มาทำอะไรวะ
วันนี้เราจะมาตอบคำถามนางงามกัน โดยที่สมมติว่าใครเป็นคนตอบเนี่ยก็จะได้รับมงไป
คือคำถามที่เราเตรียมมาเป็นคำถามที่ประกวดนางงามจริง ๆ
เออ
และคำถามที่อยู่ดีๆผู้จัดการอยากถามก็แล้วแต่เขา
แล้วแต่เขาหามา
อยากถามอะไรคะก็ถามไปแต่ว่ารวบรวมมาจากคำถามนางงามจริงๆด้วย
ถูกต้อง
อ่า
ฉัน
ปะปน
inspire มาจากอะไรรู้ป่ะฉันเข้าไปดูไฮไลท์แก
น้องนุ้ยชอบกินอ่อมสับปะรดมากเลยแล้วก็ชอบกินกล้วย <laughs> ก็สำหรับผลไม้ที่จะเอาไปให้ชาวต่างประเทศนะคะขอเป็น เงาะแล้วกันค่ะ
แสดงว่าแกต้องเซียน
ไม่แม่ ไร้สาระมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือตาม character เนาะ
ถูกตอบอะไรก็ตอบต่อให้เห็นค่ะ
เออได้ มึงคิดว่ากูจะตอบได้ปะล่ะมึงลองคิดดูดิ
มึงตอบได้เดี๋ยวมาเริ่มกันที่แต่ละคำถามเอางี้เดี๋ยวเราจัด
โอเค
blocking ก่อนคนที่ตอบคำถามต้องยืนนอกนั้นนั่งฟังเป็นคนดู
สวัสดีค่ะอภิชยาพานิตระกูลหมายเลข12ค่ะ
ข้อหนึ่งถ้าได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดนางงามของชาติอื่นๆจะแนะนำผลไม้สองชนิดให้เพื่อนนางงามประเทศอื่นรู้จักคุณจะแนะนำอะไรและเพราะอะไร
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะขออนุญาตเปลี่ยนมาที่กล้องนี้ถ้าเกิดว่า
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ชัดกว่า
อะไรกันแน่วะ
แม่เปลี่ยนกลับไปที่กล้องนี้
ไหนบอกกล้องไหนก็ได้
คือก็สลับได้แต่ว่าหลักๆกล้องนี้
จะได้ตอบไหมเนี่ย
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
ค่ะ
คำตอบก็คือ
ผลไม้อะไรดี
ผลไม้ รวมค่ะรวมค่ะ
ไอ้เหี้ยเขาบอกไอ้มึงว่าสองชนิด
ผลไม้รวม
อะไรฟังมันก่อนฟังมันก่อนดีแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกูอยากฟังกูอยากฟัง
อ่ะไป
เราเนี่ยต้องทานผลไม้ให้ได้ครบทุกอย่างเรารู้สึกว่าเราจะเลือกทานอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นอกจากที่เราจะได้วิตามินหลายๆอย่างแล้วเรายังได้ลิ้มรสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดหมดเลย
ตอบจบยัง
ยกตัวอย่างผลไม้เผ็ดสักอันนึงได้ไหมคะ
มะม่วงน้ำปลาหวานจิ้มพริกมะม่วงน้ำปลาหวานจิ้มพริก
เออเออได้ได้ อาจจะไม่ได้รางวัลนะคะแต่ว่าดังแน่นอน
ผลไม้รวม เดี๋ยวผลไม้รวมต้องอยู่ใน TikTok นะ
อยากเปิดแมสได้เห็นว่าขำขนาดไหนอะ
โทษแต่กูนิดเดียวนิดเดียวคือกูชอบที่มึงตอบแล้วความมั่นใจแต่มึงได้ฟังคำถามไหมเขาให้เลือกผลไม้สองอัน
ผลไม้
ก็กูตอบไปแล้วว่าผลไม้รวมบอกว่าไม่อยากเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ๋อมันมากกว่าสอง
การตอบคำถามของนางงามไม่จำเป็นจะต้องตอบคำถามให้ตรงคำถามแต่ต้องตอบคำถามโดยที่มีเหตุผลรองรับเสมอ
ดีมเลือกนางงามคนถัดไปที่จะขึ้นมาตอบ
มิลลิดีกว่า
น่ะเรา ขอโทษนะคะดีมเรื่องนำมาคนต่อไปนะ
เลือกนางงามคนถัดไป
เลือกนางงามคนถัดไป
ชี้ดีมเรื่องนางงามคนต่อไป
ส่งให้
มันชัดเหรอ
โอเค
มันชัดเหรอเชิญค่ะเชิญเชิญ
จ้า
โทษนะกล้องกูรับไม่ได้
ดนุภาคณาธีรกุลนนทบุรี
ไอ้นี่เสียงหายเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อเช้านอน6:30
แม่อย่าบอกเขาเรามีความลับกันดิฉันขอเลือกหมายเลข8ค่ะ
ถ้ามีหญิงสาวที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหลไปนานกว่า 20 ปี คุณอยากจะบอกอะไรถึงสิ่งที่เธอพลาดไป
นอนต่อเถอะจ้ะ อีกสัก200 ปีเธอค่อยตื่นมาใหม่ก็ยังไม่สาย ถ้าเป็นไปได้ช่วยบอกฉันได้ไหมจ๊ะว่าทำไมเธอถึงนอนได้นานขนาดนั้นกูอยากนอนนอน6:30เนี่ยอยากนอน
กูชอบ นางงามรุ่นใหม่
ได้
ไม่จำเป็นต้องพูดสุภาพ
ถูกต้อง
พูดเน้นให้เข้าไปถึงใจคน
ใช่
เราอยากให้เด็กวัยรุ่นเข้าใจ
เออ
เพื่อนให้เข้าใจบอกกรรมการ
เข้าใจ
ก็ต้องเลือกคนต่อไปเลยใช่ไหม
เลือกคนต่อไปเลย
ได้ค่ะเอามงมา
ใช่ค่ะ
มา
ก้อย
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ใช่นางงามแต่เป็นมิสทีนไทยแลนด์
ไม่ใช่
ได้
อาชพรโภคินภากรค่ะกยอกกยอก ขอเป็นหมายเลข 4 ค่ะ มาจากคำว่า forever พูดไปเรื่อยมึงพูด
แบบนี้ก็ถูกต้องเรียกว่าเป็นนางงามที่มี character
ได้
ไป
หมายเลข 4
ในคืนวันลอยกระทง
อุ๊ย
ถ้าห้ามจุดประทัดจุดพลุหรือดอกไม้ไฟ
อุ๊ย
เราควรสร้างสีสันอะไรให้คืนนี้ดี
จุดเทียนค่ะ จุดเทียนค่ะ
ว้าว
ตอบใหม่ได้ไหมคะ อะไรที่สร้างสีสันได้
ในวันลอยกระทง
มิลลิมาแรป
เอ้ย
มันแบบว่าให้ดูหน่อย
ได้แบบลอยกระทงยีแล้วแม่ส่งอะไรมา
ก็นั่นแหละค่ะ เราจะเป็นทางแบบศิลปวัฒนธรรม ให้เกิดเสียงเพลงจบแล้วค่ะ
ข้อสุดท้ายค่ะ
ในบรรดานี้คุณคือคนที่ลองจากมิลลิ คุณดูมีสมองที่สุดไปค่ะ นี่นางนพมาศเก่านะคะ ยืนคู่ใหม่ดาวิกามาแล้ว
เก่า
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้
หนูก็ใส่ไปเรื่อยๆเผื่อมันฮา
เล่นไปก่อน สวัสดีค่ะ
นันทนาทกาศกูลค่ะ ขอเลือกหมายเลข5ค่ะ
หากคุณกำลังเดินทางไปเดินขบวน และใครสักคนยื่น
ขบวนอะไรนะคะ
ขบวนพาเหรด
อ๋อ
และใครสักคนยื่นป้ายว่างๆและปากกาให้คุณ คุณจะเขียนอะไรลงไปและทำไม
อ๋อ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดออกไป
ออกไป
อาจจะเป็นก้อยออกไปตืดตืดที่พูดถึงเนี่ยเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนดีค่ะ
แรง อ๋อ
ก็คือถ้าในยุคนั้นสมัยนั้นใครไม่ดีเราก็เติมชื่อเขาลงไป
คุณชอบมาก
อ๋อมึงก็เลยเลือกกูซะอย่างนั้น นะคะ ได้อะได้อะ
โอเคอ่ะ
จบไปเซตหนึ่งต่อไปคำถามถัดไปมาเลยค่ะมีถึง20คำถาม
โอเคค่ะงั้นคำถามที่20เลยก็ได้ค่ะ
อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราควรสอนเด็กผู้หญิงในทุกวันนี้
โอ
โอ้
้
ย
เขาควรจะเติบโตมาเป็นแบบหนูไหมหรือว่าควรจะเติบโตมาเป็นแบบ
เออหรือว่า
คือ
ใคร
แค่รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะค่ะก็อยากให้เติบโตมาเป็นตัวของตัวเองปกติก่อนหน้านี้เขาจะกรอบเราว่าห้ามเป็นแบบโน้นห้ามเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอถึงยุคสมัยนี้แล้วทำยังไงก็ได้ให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นค่ะ
อืม
จริงจังก็ได้ตลกก็ได้ค่ะ
เออ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปดีกว่าค่ะ
เลือกหมายเลข
ขอหมายเลขที่132ค่ะ
โทษนะคะ มึงได้ฟังก่อน 20
มีแค่ 20
อ๋อ 20โอเคหมายเลข17ค่ะ
ค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำกล่าวที่ว่าคนสวยไม่มีสมอง
คุณมีความคิดยังไงกับคำกล่าวที่ว่าคุณสวยมีสอง
นี่ทวนคำถามด้วยถูกต้องนางงาม
กูรู้เลยค่ะระหว่างขำคิดอยู่
แม่อย่าพูดแม่อย่าพูด
เพราะกูเป็นเหมือนมึงเลย
คำเหล่านี้ถ้าเราพูดกันตรงๆนะคะ
ค่ะ
นี่ยังคิดอยู่นะนี่ยังคิดอยู่
มันก็เป็นเรื่องจริง
<laughs> เป็นเรื่อง
ถ้าเปิดหัวมาดู <laughs> ไม่มีอะไรอยู่เลยดีกว่า แต่ถ้าเราพูดแบบตอบกลับเข้าไปในนามของสตรีคนหนึ่ง
เออ
เออ
ถึงดิฉันจะไม่มีสมองแต่ดิฉันเลือกที่จะฝึกฝนและมีสมองได้ค่ะ ความรู้มันหาได้ใหม่เรื่อยๆแต่ความสวยฉันมีแต่กำเนิดค่ะ
จะใคร
ใครก็ได้ค่ะ
พี่ก้อยไม่เหรอ
อ่ะพี่ก้อยอ่ะพี่ก้อยอ่ะคำถามเบอร์อะไรดีคะคุณอรัชพร
พี่ 18ค่ะ
ขอหนึ่งสุภาษิตไทยที่เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
ชิบหายแล้วค่ะ
เอา
โอ้
คาดหวังมากภาษิตกูก็ไม่เยอะด้วยค่ะ
ย โอ้ ย ขี่ช้างจับตั๊กแตนเลย
แปลว่าอะไรก่อนละมึง กูยังไม่เข้าใจความหมายเลย ค่ะปั้นน้ำเป็นตัวค่ะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า
อ่า
แป๊บนึงนะขอคิดให้ไม่ด่าก่อน
ค่ะแปลว่าอะไร
ปั้นน้ำเป็นตัวนะคะก็คือของเหลวเนี่ยมันจะไปแบบว่าขึ้นมาเป็นของแข็งค่ะขึ้นมาเป็นของแข็งค่ะ
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
กูโง่กว่าดีมไปเยอะเลยนะ อ่ะต่อ
คำถามต่อไปเป็นคำถามหมายเลขอะไรคะ
11ค่ะเพราะว่าอยากจะเป็นที่หนึ่งสองครั้ง
ทำไมอะคะ
อะไรวะ
ถ้าค่ำคืนนี้คุณเป็นผู้ที่ได้สวมมงกุฎแต่มีผู้คนมากมายบอกว่าคุณไม่คู่ควร คุณจะทำอย่างไร
ทำไมกูไม่คู่ควรเพราะอะไร
ใช่
รู้จักกูเหรอ
นางงามนางงาม
มึงคู่ควรกับกูตรงไหนมาคุยกัน
นางงามก็คือคน
ใช่
ดาราก็คือคน ศิลปินก็คือคน ความรู้สึกนึกคิดนะยะ
แต่ปั้นน้ำเป็นตัวคืออะไร
ตัวแข็งเป็นของเหลว
ไม่ใช่ของเหลวเป็นของแข็ง อะไรอ่ะมึงแป๊บนึงมึงเป็นอะไร
ไม่สบายตัว
เป็นเมน
ถูกต้อง
และปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยคืออะไรรู้ไหมเรือพลิกคว่ำ
ไททานิกอะแม่
ใช่
ไททานิก
ใช่เราแบบบางทีแบบตัวผ้าอนามัยมัน ปีกมันหายไปทำให้เกิดการขยุกขยัวคือบางทีแบบมากองรวมกัน มันเลอะมันเทอะอย่างเงี้ยมันไม่สบายพอมันไม่สบายตัวกูก็จะแบบเป็นเหมือนมึงอะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะเพราะว่าน้องมีสิ่งดีๆมานำเสนอให้พี่สาวอยู่แล้ว
อะไรอะ
เพราะนี่คือผ้าอนามัยแบบใหม่ Laurier Super Ultra Slim Jump Super Ultra Slim รุ่นใหม่แบบสับแบบเก๋ เพราะว่ารอบนี้นะคะเขาเพิ่มกระจุกจุกติดหนึบมากมากมันติดสุดสุดเล่นหลุดยากยากที่สุด0.1 Laurier Super Ultra Slim
เพิ่มกาวจุกจุกติดหนึบมากมากมันจิสุดสุดและหลุดยากยากที่สุด0.1 Laurier Super Ultra Slim
ไอ้เนี่ยมันปังจริงว่ะมึง
คือตอนเนี้ยมันเป็นรุ่นไหนแม่เขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันแบบไม่มีการเลื่อนไม่มีการหลุดติดหนุบดับหนุบดับจุกู
เออจริงมึงตอนนี้กูใช้อันนี้อยู่ Laurier Super Ultra Slim ซากุระ คือสมัยก่อนกูเป็นคนที่ประจำเดือนมาเยอะมาก แล้วกูก็จะชอบเลือกแต่สูตรที่เป็นแบบ slim แล้วก็แบบเลือกแบบให้มันยาวๆ เพราะว่ากูอะกลัวว่ามันจะเลอะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เว้ย
ทำไมคะ
ยิ่งพอไปเลือกสูตร slim แล้วเลือกยาวๆมันยิ่งเลอะ
คือหนูหมดปัญหากับปัญหาสิ่งนี้ไปเลย
เพราะ
ว่าใช้ตัวนี้ถึงว่าเขาจะบางใช่ไหมคะ 0.1 เซนติเมตรเนี่ย แต่ว่ามันซึมซับได้ 200 เท่าแม่ หายไหลปุ๊บหายอย่างเงี้ยแห้งชิลมาก เพราะว่าเขามี Wonder Gel Plus ก็คือดูดนะคะ ปั้นน้ำเป็นตัวนั่นเอง
ของเหลวๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆแข็งกลายเป็นเจล
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
นี่ไง
มันเลยซึมซับได้200เท่า
นี่ถึงบอกว่าสมัยเนี้ยสุภาษิตที่บอกว่าสมัยเนี้ยคืออะไร
ปั้นน้ำเป็นตัว
แต่ว่าปั้นน้ำเป็นเจล
ซึ่งที่บอกนะคะว่ารุ่นนี้ค่ะ Super Ultra Slim กลิ่นซากุระกาวเพิ่มคือแน่น พอแน่นปุ๊บก็คือไม่หลุด ซึมซับดีแล้วก็มีกลิ่นซากุระด้วยทำให้หอมสดชื่น
Oh my god ありがとうございます
อันนี้ของคุณ แต่ของดิฉัน Laurier Super Ultra Slim แต่แบบ cool ของฉันคือเป็นแบบเย็นคือทำให้รู้สึก fresh ทำให้ไม่เหนอะหนะก็เหมาะกับคนที่แบบ active
เวลาขยับเยอะๆก็ไม่
อย่างเงี้ย ไม่เลื่อน
งั้นฉันขออันนี้ Laurier Super Ultra Slim เป็นรุ่น Regular
บางมากเหมือนกัน
ถูกต้อง
เออเลิศอะก้อยเขาว่าเลิศปะ
งั้นตอนเนี้ยมึงไปเปลี่ยนชนะ จะได้ไม่ขยุกขยูแล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามในเซตต่อไปค่ะ
Laurier Super Ultra Slim ย้ำ Super Ultra Slim
เราจะเริ่มที่คุณนัตตี้เนื่องจากใส่มงกุฎอยู่แล้ว
โอเค
ขอคำถามเอาเลขอะไรคะ
ขอเลข 13 ค่ะ
คุณคิดว่าอะไรคือหัวใจหลักของการเป็นผู้หญิง
คือกูแค่รู้สึกว่าทำไมเราต้องแบ่งว่าอะไรผู้หญิงผู้ชาย
ถูก
ขอเป็นคำถามเองนะคะ
เปลี่ยนได้
อะไรคือความสำคัญของการเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ได้รู้สึกว่าผู้หญิงกับผู้ชายต้องมีอะไรไม่เหมือนกันคือ
ถูกต้อง
ทุกคนเกิดมาก็คือเป็นมนุษย์ก็คือเหมือนกันหมด สิ่งที่สำคัญที่สุดกับการเกิดมาเป็นมนุษย์คือการเห็นมนุษย์คนอื่นเป็น
ใจเขา
เป็นอยู่เลเวลเดียวกันหรือว่า เห็นอกเห็นใจเห็นเขาเรียกอะไรเห็นความรู้สึกของคนอื่นเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบกูจะทำอะไรเอาแต่กูคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง
คือถ้าเราแค่เห็นคนอื่นด้วยอ่ะจะทำให้โลกเนี้ยอยู่กันง่ายขึ้นเยอะมาก
มีวันนี้เหมือนกันนะคะ
จริงจังได้ตลกได้
เยี่ยมค่ะไม่ต้องเปลี่ยนที่นั่งแล้วอย่างนี้เลย
ไล่ไปโอเค
ไล่ไปเลยง่ายๆละหมายเลข12ค่ะ
คุณกลัวอะไรมากที่สุด
โทษนะฮะนี่คำถามนางงามเหรอ
สุดค่ะ
เออใช่กูจริงจบไม่ต้องเตรียมกูตอบอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ เอ้าโถนึกว่าจะตอบมีประโยชน์ดอก
ไม่มันหน้าแบบอย่างเงี้ย หน้าขยะแขยงมาก
หนังไอดีมเคยบอกว่ามัน ผิวมันหนุ่ม
มันเหมือนแบบถ้าเกิดให้เลือกอยู่ในห้องจิ้งจกกับในห้องแมงสาบกูเลือกอยู่ในห้องแมงสาบ
มึงพูดจริงปะเนี่ย
เออพูดจริง
นี่น่ากลัวมากเลย
มึงห้องแมลงสาบคือบินอะไข่ในตัวมันเลย
แมงสาบไม่ไหว ปกติคำถามนี้ในเวทีนางงามเขาก็จะอย่างเงี้ยมันเขาจะแบบว่าดูว่า
เฮ้ย
นางสาวนางงามคนนั้นจะตอบอะไรให้มันยิ่งใหญ่
ใหญ่
อ๋อ
ไม่แต่ดีไม่ใช่ทางนั้นเต็ม10ได้หนึ่งเพราะว่า
โอเค
ได้ฟังแล้วไง
มีแต่ความจริงใจอย่างอื่นไม่มีเหี้ยอะไรเลย
นัตเต้ ก่อนหน้านี้มึงตอบอะไรบ้างนะ
อ้าวก่อนหน้านี้กูตอบดี
ย้ายกูอีก
มันได้ตอบได้อยู่มันไหลมันไหล
อ๋อ
ตอบมีสาระไง
มันไหล
เอาเหรอไม่สาระเหรอ
ไอ้จิ้งจกมือส่งอันนี้มาให้น้องเหอะ
โอเคค่ะคุณมิลลิ
คุณเลือก
เลือกคำถาม
ขอหมายเลข 0ค่ะ
ไม่มีค่ะ
อีกแล้วทำไมคุณไม่มีคำถามมาที่ฉันเลย
โทษนะคะมึงเอาหมายเลข78ไปให้ไว้เลข0เลยค่ะ
หมายเลข10ค่ะ
เออ
โอเค
วันเกิดเราเองบอกทำไมไม่รู้อยากบอกเฉยๆได้ของขวัญเลย
ถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ใหญ่ คุณจะเลือกเป็นองค์ประกอบใด เพราะเหตุใด
ไม่ยากอันเนี้ย
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะดิฉันขอเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ
ค่ะ อุ้ยเลิศ
เพราะดิฉันคือตัวแทนของเยาวชนรุ่นใหม่ซึ่งจะกลายไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตทุกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันฉันสามารถมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเพราะดิฉันจะโตขึ้น
เออ โอ้ยขอโทษค่ะเสียงดัง
ไปทำหน้าที่นั้นแทนค่ะ
นี่
สุดมาก
เมล็ดพันธุ์
มาเลยทัน
มันต้องมีการเจริญเติบโตถูกไหม
ถูกต้องมันค่อยๆแบบแตกกิ่งแตกก้านยอด
มาข้อแตกเก่งแตกก้านเพื่อจะไปเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้งาม
ใช่
ที่
เลิศ
เก่าแก่ให้ร่มเงาแก่เมล็ดพันธุ์ต้นอื่นต่อไป
งดงาม
ถูกต้อง
คุณก้อย
คุณก้อย
อย่ายากมากค่ะเพราะตอนนี้สมองออกไม่มีเลยค่ะ
อ้าวไม่ค่ะว่ายาย่าไม่มี
ไม่ใช่อย่ายากมากค่ะ
อยาก
อ๋อยาย่า
คุณได้ยินว่าอะไร
คุณนึกว่ามันพูดว่ายาย่ายาย่ามากไม่มีสมองเลยโอเคค่ะไม่เป็นไรไม่มีอะไรออกอากาศทั้งนั้นนะคะส่วนนี้นะคะ
อย่ายาก
เปิด
เลือกคำถามค่ะ
6ค่ะ
เพราะอะไร
หกล้มมั้งไอ้เหี้ยเอ้ย ถามกูอยู่นั่นน่ะ
แม่
เอาคำถามหมดแล้วเหรอคะ
คุณคิดว่าจุดอ่อนของการศึกษาไทยคืออะไร
เออ
โอ้ ย
ถ้าคุณได้มีโอกาสไปพัฒนาจุดอ่อนนั้น
กู
คุณจะเลือกพัฒนาอย่างไร
กระทรวงศึกษาค่ะ
เออ
ระบบการคิดวิเคราะห์สมัยเรียนนะจะไม่มีแค่กาโกขอคองอแต่ว่าไม่ได้ให้เกิดแบบกระบวนการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล
ใช่ระบบการคิดวิเคราะห์ควรเป็นสิ่งที่ควรใส่เข้าไปมากๆสองคือระบบการสอบตอนนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆเจ็บคอ
แม่หนูให้แม่พูดไปเลยครึ่งชั่วโมงเรื่องนี้ไป
อ่ะอีกทีหนึ่ง
โอเค
5
อีกที
ตอน
รอบ
ยังไงต่อ
นี้ระบบการสอบตอนนี้มีทั้งหมด5รอบใช่ไหมเอารอบนึงที่เรารู้สึกว่ามันเหลื่อมล้ำมากๆมันจะมีรอบที่เรียกว่า
ใช่
portfolio ระบบเนี้ยไม่มีในโรงเรียนเช่นสมมุติว่าสถาปัตย์อ่ะจะต้องไปเรียนเพื่อสอบ วาดรูปอันนี้แต่วาดรูปอันเนี้ยไม่อยู่ในหลักสูตรอย่างน้อยอ่ะมึงต้องไปเรียนแล้วต้องเสียค่าทำ
อืม
port 3-4 พัน
ก็คือใช้เงินใช่
เออ
ซึ่งแปลว่าเด็กที่เขาไม่มีเงินเรียนข้างนอกอ่ะมึงไม่มีทางที่จะสอบติดรอบแรกแน่นอน
ใช่ privilege สุด
เพราะว่าไม่มี
ถูก
นี่ถูกต้องนี่คือแบบความ
เงินไป
privilege มากๆซึ่งเรารู้สึกว่าระบบการศึกษามันควรเข้าถึงทุกคนแล้วการที่คุณสร้างรอบนี้ขึ้นมาเท่ากับการแบบตัดสิทธิ์เด็กจำนวนมาก
คือการศึกษามันต้องเท่าเทียมอ่ะพูด
อืม
ถูกต้องนั่นแหละค่ะอ้าวจริงจังอ่ะมึง
ง่ายๆอืม
ได้
เออ
มัน
จริงจัง
ถูกต้องแล้ว
ถูกมันเรื่องเนี้ยมันต้องใช่
อะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม
แป๊บนึงมิลลิยังเป็น
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ถูกต้อง
GAT PAT ปะไม่ละ
เป็นแม่แต่น้องไม่สอบ
อ๋อเป็น GAT อ๋อเธอเรียนดนตรี
ใช่เลยดนตรีอันนี้ได้ทุนที่ดนตรีใช่
อ๋อนี่เขาไปอ๋อดนตรีเลยเขาไป
อ๋
แต่ว่า
specific
ก็คือยื่น
อ
port เหมือนกันนั่นแหละ
เออ
ซึ่งก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรที่แบบรองรับ
มันเหลื่อมล้ำมาก
อืม
ได้เลยในโรงเรียนเพราะว่าสิ่งที่หนูเอาใส่ port คือสิ่งที่หนูไปหาเองข้างนอก
นั่นน่ะดิ
ต้อง
อืม
ถ้าสมมติว่ามันมีระบบความคิดแบบเก่าก็ต้องอาจจะลองเปิดแบบสมัยใหม่เข้าไปดูประมาณ
ใช่
โอเค
นั้นนะคะ อ้าวจริงจังเฉยนางงาม
ถามนางงามก้อย
นางก้อยมีสาระ
ก้อยจบแล้ว
ค่ะ
นางงามก้อยด่าอย่างเดียว
โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะมีคำถามจบก็คือคำถามเดียวแล้วทุกคนตอบเหมือนกันเอ้ยตอบคำถามเดียวกัน
ฉันจะเอามงมาไว้ตรงกลางว่าเราคือนางงามร่วมกัน
โอเค
เออ
จอบคนละ
แม่มันจะกวดน้ำ
จริง
จริง
แม่แต่
จริง
อ่ะกูแตะมึงแล้ว
ศอก
แต่
กัน
เออ
ตอบ
ให้เลือกระหว่างสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่อยากทำคุณจะเลือกสิ่งไหนก่อนเพราะอะไร
หุย
กูเลือกสิ่งที่ต้องทำก่อน
ต้องทำ
อือหือ
เพราะกูเดาว่าถ้ากูได้คิดขึ้นมาสละตะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำแล้วแปลว่ามันมี
จริง
priority บางอย่างและมีความสำคัญมันความอยากทำของกูแต่อาจจะเป็นสิ่งที่กูต้องไปเดือดร้อนคนอื่นอะไรเงี้ยก็แปลว่ามันควรจะเอาไว้ท้ายกูว่าต้องทำ
อืม
อืม
ควรทำและอยากทำดิกู
หนู
ต้อง
อ๋อ
เห็นด้วยเห็นด้วยมันเหมือน
ทำควรท
อ๋อกูน่าจะเข้า
แบบแปะ Post-it แดงเหลืองเขียวอ่ะ
เออ
เหมือนแบบมันมีระยะเวลาของมันสิ่งที่ต้องทำมันหมายถึงว่ามีเวลาให้เราได้เตรียมตัวหรืออะไรอ่ะมันค่อนข้างน้อยเพราะเราต้องทำมันก่อนอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม
อ่าอ่าอ่า
ควรจะทำนะคือแบบเหลืองๆเป็นสีเหลืองแบบ
อืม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 
เออควรทำก็ได้นะหรือว่าเอาไว้ก่อนก็ได้อาจจะไปทำสิ่งที่อยากทำก่อนก็ได้ถ้าชอบแต่ว่า
อืม อืม
สิ่งนี้ควรทำก็ค่อยกลับมาทำก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยควรทำกับอยากทำสำหรับหนูว่าเท่ากัน
ำอืม
อืมอืม
อืม
อ๋อ
แล้วก็อยากทำอยากสุด
กูว่ากูเข้าใจผิดนึกว่าควรทำอ่ะคือแปลว่าต้องทำของพวกมึง <laughs> ควรทำคือแบบอย่างเช่นแบบต้องสมมติว่าป่วยต้องไปหาหมอ
อ๋อ อันนั้นเราต้องทำเออต้องทำ
อันเนี้ยเออแต่ว่าอันเนี้ยต้องทำไงคือกูแบบสลับคำนั่นแหละแต่ว่าคือความหมายเดียวกันมันก็ต้องสิ่งที่ต้องทำก่อนอยู่แล้วอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะสำคัญที่สุด emergency หรือใด
อื ม
อืม
ๆแบบหนึ่ง
วิธีคิดกูน่าจะคนละแบบมั้งแต่ว่ากูจะเลือกสิ่งที่ควรก่อนสิ่งที่ควรทำสิ่งที่อยากทำแล้วต้องทำทีหลังสุดควรทำของกูอาจจะคือต้องทำของพวกมึงก็ได้มั้งไม่แน่ใจ
ใช่ก็ตอนแรกกูเข้าใจอย่างเงี้ยเออ
ก็เลยรู้สึกว่ากูจะเลือกอันนี้
เป็นสองฝั่งค่ะ
ไม่งง
กูว่านี่มันเป็นเชิงความรู้สึกแต่ว่าเชิง action
เออแต่อันนี้ไม่ใช่คน
ใช่
มันก็จะอีกแบบหนึ่งในความคิดกู
ใช่แต่ว่า เชิง action น่าจะออกมาคล้ายๆกันแหละ
อืม
เออ
มันก็อยากให้เราเออเราก็ต้องจับกันเนาะอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำเนี่ยนะการถือมงกุฎคือสิ่งที่ต้องทำ
แต่ถามว่าควรไหมจริงๆก็ไม่ควร
มันก็ไม่ได้ควร
ไม่ควร
มึงเข้าใจ
ขนาด
ทำ
ปะ
นั้นว่าแต่เราไม่เสียทำ
แล้วอยากทำไหม
ไม่อยากด้วยกู
ไหมก็ไม่ได้อยากด้วยเออนึกออกไหม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเออก็ต้องทำเออทำก็ได้ว่าอะไรเงี้ยใช่ก็เลยต้องถือไว้
แต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำก็เลยต้องถือไว้เออ
เป็นเรื่องของคำด้วย
เออเป็นเรื่องของ
ว่า
อืม
เออ
ตีความคำ
ความ
ใช่
ว่าควรคำว่าต้องมันอยู่ที่ระดับไหนบางทีมันไม่
ภาษาไทย
มันก็
ตรงกัน
ภาษาไทยมันดิ้นได้อะไรเงี้ย
มันเด่นมันเด่น
แต่สุดท้ายแล้วหนูรู้สึกว่าถึงแม้สามอย่างไม่รู้ว่าจะเรียงลำดับอะไรก่อนหนูรู้สึกว่าสิ่งที่อยากทำมันดูสำคัญกับหนูสุดเพราะแบบเหมือนหนูเกิดมาชีวิตเดียวอะถ้าหนูไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำอะหนูก็จะไม่รู้สึกว่านี่คือฉันใช้ชีวิตของหนูอะไร
ยังไง เออ
อ่า
จริงจริง
อย่างเงี้ย
ถูก
จริง
โอ้ยฉันสรุปจบอะแม่
เฮ้ยปรบมือ
เก่งมาก
เออ
ปรบมือปรบมือ
แต่ว่ามันมีสิ่งที่เราอยากทำอีกอย่างหนึ่ง
อะไรวะ
อะไรวะ
นั่นคือตอน
Oh my god
คือฉันบอกเลยตั้งแต่นั่งมาตั้งแต่เปลี่ยนอะนะ
เออ
รู้สึกว่ามันดีจริงนอกจากจะบางแล้วนะคือเกาะแบบเกาะแน่นอะรู้สึกว่ากาวเกาะแน่นจะทำยังไงก็อยู่
เอากล้องอ๋อไม่หยุบหยิบ
เออ
ไม่เคลื่อนที่ถูกต้อง
ไม่หยุบหยิบ ดีขนาดนี้ก็คือต้องซื้อตุนไว้นะคะเพราะว่าผู้หญิงเรายังไงทุกเดือนอ่ะก็ต้องใช้
ใช่แล้ว
ถูกต้อง
ต้องและคุณรู้ไหมว่าซื้อได้ที่ไหนคะ
ที่ไหนคะ
ที่ไหนคะ
ร้านค้าชั้นนำห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะคุณกำลังจะได้รับสิทธิพิเศษแค่คุณกดเข้าไปใน Lazada นะคะคุณจะได้รับส่วนลดถ้าคุณซื้อ300
เออ
บาทคุณจะ on top ไป 30%
ซื้อตุนได้เลยจริงๆเพราะว่าเราใช้ทุกเดือนอยู่แล้ว
ทั้ง 3รุ่นเลยไปซื้อได้
จริงใช่
จริงนะคะ
เลย
ไปซื้อตุนได้นะพวกมึงอ่ะ
ก็ของมันปังมากแม่เอา
เออ
เออ
อะไรมาไม่ตุน
โอเคเอาเป็นว่าไปซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะ
จ้า
แล้ววันนี้ขอบคุณมิลลิม
ค่ะ
ขอบคุณ
าก
ขอบคุณมาก
มากขอบคุณมากคิดถึงพี่ๆมาก
ฝากผลงานฝากผลงานสิ
เธอจะฝาก
ผลงานดิฉันในช่วงนี้ก็จะมีการแบบ featuring
กับ
featuring
กับ Tilly Birds
Chili Bird
โอ้ยฉันชอบ
ไป
I
Tilly
เลย
ฟังแล้ว
Birds
อ๋อ
that song ฟังแล้ว
อ๋อขอบคุณ มากค่ะทีนี้ก็อาจจะมี
I like it
featuring กับคนอื่นอีกนะคะก็ต้องรอติดตามนะคะในช่อง
ได้เลย
ยับนะคะแล้วก็เพจ Facebook มิลลีนะคะ Twitter มิลลีแล้วก็ IG phuckitol
นั่นแหละค่ะฝากมิลลิด้วยน่ารักเสมอมากับเรานะคะนั่นแหละเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเห็นคำถามนางงามแล้วอยากตอบอย่างอื่นก็ตอบมาได้นะคะช่วยกันตอบนะคะ
ค่ะ
ค่ะผม
ค่ะ
ใช่แล
โอเควันนี้ฝากช่อง
้ว กดกระดิ่งด้วยแล้วก็กด subscribe แล้วยังมี Facebook ค่ะ
ค่ะก้อยเป็นวักนัตตี้เป็นวักดรีมนะคะแล้วก็พอร้านปุ๊บอยากให้ทำอะไรก็พิมพ์มาได้เนาะ
อืม แม่สั่งผมไหม
เออก็ไม่
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
รู้ ค่ะ